สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แนนจะพาพี่น้องมาเฮ็ดตำถั่วปลาแซลมอนนะจ๊ะ ในนี้แนนใส่พริกกับผงชูรสไปหน่อยนึงนะจ๊ะ เฮาก็จะมาตำจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มาเจอกับแนนอีกแล้วนะจ๊ะ ในรายการกินตามใจปากนะจ๊ะพี่น้องจ้า วันนี้แนนนี่เสนอเมนูตำถั่วปลาแซลมอนนะจ๊ะ ตำถั่วปลาแซลมอน แล้วก็ผักแนนมานิดนึงจ้ะ มื้อนี้จ้ะ มีผักกาดนะจ๊ะ มีผักสลัด แล้วก็แรดิชพี่น้องจ้ะ อันนี้สะระแหน่ แล้วก็บรอกโคลีจ้ะพี่น้อง ผักกาดแก้วนะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มาลงมือกินตำถั่วปลาแซลมอนกับแนนได้จ้ะพี่น้องจ้า บ่ต้องเว้าหยังหลายนะจ๊ะ มาเลยจ้ะพี่น้อง มา มาเด้อ มาเด้อจ้ะ อ๋อ ตำแนนจะเอาสตอโรยหน้ามันนำพี่น้องจ้า มาจ้ะ มา มาจ้ะ อยากจะบอกว่านัวมากๆ เลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ คำโตๆ หน้าตาซีดเซียวเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แนนไปฉีดยามาจ้ะ ฉีดยาแก้ไข้หวัดใหญ่พี่น้อง ประจำปีเนาะจ้ะ ฉีดอยู่หม่องเฮ็ดงานจ้ะ เขาฉีดฟรีให้พนักงานจ้ะ รู้สึกมึนๆ อึนๆ เลยจ้ะ ตอนแรกบ่เจ็บเด้อพี่น้อง ตอนนี้มันอึนๆ มึนๆ จ้ะ นัวคักนัวแน่พี่น้อง ค่ะ เบิ่งเจ้าของคือหน้าซีดๆ เนาะจ้ะ <laughs> หน้าแนนคือซีดๆ มื้อนี้ แซ่บหลายปลาแซลมอนพี่น้อง มีความสุขในการกินมากจ้ะ กินไปจ่มไปของแนนนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ใกล้จะได้กลับไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง แนนใส่อันมะนาวเป็นหน่วยครึ่งพุ้นเด้พี่น้อง เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวหวาน แนนมักกินเปรี้ยวหวาน มีความสุขกับการกินมากจ้ะพี่น้อง ฝนทำท่ามาอีกแล้วพี่น้อง สิตกอีกแล้ว แนนตากผ้าไว้ข้างนอกจ้ะ คอยเบิ่งอยู่จ้ะ <laughs> มาไวไปไวเด้อฝนก็ได้ ความสุขของแนนนี่คือการกินนะพี่น้อง <laughs> ได้กินอาหารตามใจชอบที่เราอยากกินนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ กินตามใจปากคือรายการแนนเลยจ้ะ แซลมอนครึ่งกิโลแนนกินผู้เดียวพี่น้องเนี่ย แต่แนนเห็นเขาเจ้ากินเป็นโต แต่เขาเจ้ากินได้แนวใดเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ครึ่งโลนี่แนนว่าอิ่มพอดีจ้ะ กินหลายก็บ่มีผอม <laughs> กินหลายก็บ่เคยจ่อยพี่น้อง มีแต่เพิ่มขึ้นขนาด แอบระแวงผ้าพี่น้อง กลัวย้านฝนตก เก็บผ้าบ่ทัน <laughs> ไผบ่กินดิบกะข้ามเด้อจ้ะ ไผสายแซ่บสายนัวก็มาจ้ะ <laughs> ได้เม็ดกระถินโรยแฮงจะคักพี่น้อง นัว นัวมากๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บ ไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.